ครับ วันนี้จะมาไลฟ์ดูพระกันนะครับ องค์แรกก็จะเป็นพระกรุเนื้อดินครับ พระขุนแผนใบพุทราครับ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ของอยุธยาครับ พระขุนแผนใบพุทรา เดี๋ยวนี้หาดูได้ยากแล้วครับ ของแท้ๆหาดูยากครับ พระองค์นี้เป็นพระเดิมๆสภาพผ่านการใช้มาน้อยนะครับ ดูเก่าดูแห้งครับ คมลึก ตามซอกจะมีคราบกุอยู่บ้างนะครับ จะเห็นแร่ลอยอยู่ทั้งองค์เลยครับ นี่ด้านหลังครับ จะเป็นรอยมือด้วยครับ ด้านหลังจะนูนอูมนะครับ พระองค์นี้ถ้าดูด้วยตาเปล่า จะเหมือนพระใหม่นะครับ เพราะพระมันมีจะมีคราบอีกชั้นหนึ่ง เคลือบอยู่ครับ แต่ถ้าส่องกล้องแล้ว จะเห็นชัดเจนครับ เนื้อหนึกนุ่ม ผ่านการใช้มาน้อย พิมพ์จะลึกจะคมครับชัดครับ เดี๋ยวนี้หาดูยากนะครับ พระขุนแผนใบพุทราของอยุธยานะครับ พระพุทธคุณก็ไม่ต่างจากขุนแผนบ้านกลางนะครับ แต่ความหายากมีมากกว่าขุนแผนบ้านกลางครับ ครับ พิมพ์ลึกคมชัด ซอกจะลึกนะครับ บัวก็คมชัดนะครับ ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ โอเคครับ มาดูองค์ที่สองกันนะครับ อันนี้จะเป็นพระ เนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ เนื้อว่าน รุ่นแรก ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ จะมีเนื้อเกินตรงไหลนิดนึงครับ องค์นี้พระแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ พระเก่าแห้งหนึกนุ่ม ภาษาเขาจะเรียกว่า แห้งแต่มีน้ำมีนวลครับ ดูด้านหลังครับ จะมีแร่ ลอยอยู่ประปรายนะครับ ถ้าส่องด้วยกล้อง จะ พบ เกล็ดสีแดงแดงๆออกส้มๆนะครับ บางคนก็เรียกเม็ดกล้วยป่า อันนี้คือมวลสารสำคัญนะครับของหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ เดี๋ยวนี้ หายากแล้วครับ ราคาก็ไปสูงแล้วครับ เป็นที่เสาะแสวงหาของ คนเยอะแยะเลยครับ จำนวนการสร้างประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แต่ไม่ถึงนะครับ ไม่ครบครับ เพราะเวลาจำกัด ได้พระประมาณ หกหมื่น กว่าองค์ครับ เดี๋ยวนี้หายากนะครับ ราคาก็ไปไกลแล้วครับ นี่ครับ ดูด้านหลังอีกทีนะครับ นี่ครับ เป็นพระในฝันของใครอีกหลายๆคนนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เป็นพระที่มีประสบการณ์สูงมากครับ ครับ มาดูอีกองค์หนึ่งครับ อันนี้เป็นพระหล่อนะครับ เรียกว่าพระกลิ่งเขมร หน้าตั๊กแตนนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ พระกลิ่งเขมร จะมีด้วยกัน ประมาณสามพิมพ์นะครับ คือพิมพ์ อันนี้คือพิมพ์บัวตุ่มนะครับ แล้วก็มีพิมพ์บัวฟองมันนะครับ แล้วก็บัวฟันปลาครับ เขาเรียกว่าพระเขมรตาขุดนะครับ ดูตาครับ จะไม่ได้เป็นหล่อนะครับ จะไม่ได้หล่อมานะครับ เขาขุดนะครับเนี่ยดูครับ ดูให้ชัดๆนะครับ จะเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ กลับดำนะครับ เนี่ยครับ ดูด้านหลังพระครับ ข้างใต้จะมียันโอมนะครับ เขาเรียกตัวโอมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นพระที่หายากอีกองค์หนึ่งครับ พระกริ่งเขมรหน้าตั๊กแตนพิมพ์ใหญ่ บัวตุ่มครับ แต่องค์พระไม่มีกริ่งนะครับ เขาเรียกพระกริ่งแต่ไม่มีกริ่งนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ